ครับก็ ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีเอกหนึ่งแอปที่ดีนะครับ มานำเสนอก็คือเจ้าแอป ทิชช็อป นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้จักและก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับมันเลยนะครับ ว่าแอป ทิชช็อป นั้นคืออะไรนะครับ หลักๆของเขาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแอปขายสินค้านะครับ เหมือนกับแอป Shopee Lazada หรือว่า TikTok ทั่วไปนะครับ ตัวพิเศษของมันนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรจากเพื่อนๆนะครับ ก็มี ตัว Pay Later นะครับ ให้ผ่อนของนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับการสมัครของเราด้วยว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านหรือจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ละคนก็ไม่เท่ากัน นะครับ ก็มาดูวิธีสมัครกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กดเข้าไปที่ตัวแอปนะครับ ขอนี้เข้ารหัส ค้างไว้อยู่ แล้วก็เข้า สู่ระบบหรือว่าลงทะเบียนนะครับ ก็ กดเบอร์โทรได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็รับรหัสยืนยันนะครับ นี่ครับก็จะมี จิ๊กซอว์ให้เลื่อนเนาะแล้วก็เลื่อนให้ตรง นะครับ แล้วก็รับรหัสไปนะครับ โอเคครับ รหัสมาแล้วก็ใส่รหัสได้เลย นี่นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบครับ ซึ่งของผมเนี่ยจะทำการ สมัครไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็คือวงเงินที่ได้รับก็คือ สามพัน บาทนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ว่าสนใจหรือวิธีสมัครสมัครยังไง หรือ ถ้ามีข้อสงสัยยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบคอมเมนต์แล้วก็ทำวิดีโอให้ดูนะครับผม ขอบคุณมากครับ